สวัสดีครับพี่น้อง และก็สวัสดีไปยังหน้านักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับผมโจ้คนทำมาหากินครับ ก็หวังว่าคงสิบ่ลืมกันเนาะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าผม ไม่ได้ลงคลิปมาเดือนกว่าๆแล้วครับผม คือช่วงนี้เนี่ยผมมาอยู่บ้าน เมียอยู่ลำปางครับ ก็คือมาถึงตั้งแต่ปลายเดือนมีนาแล้วแหละครับ ก็คือมาถึงก็เร่งทำร้านเสริมสวย ให้เมียครับ เพราะว่าเพิ่นสิเปิดร้านเสริมสวยไอ้ก่อนช่วงสงกรานต์นั่นนะครับ ก็พอเทศร้านเสริมสวยเสร็จอ่ะ ผมก็พยายามออกหมายอยู่นะครับ ก็ไปตามอ่างนั่นอ่างนี่ก็ แต่ว่าปรากฏว่า บ่มีแต้มบ่มีตัวบ่มีผลงานเลยครับพี่น้องบ่มีปลากินเบ็ดเลยครับ โอ้เซ็งหลายครับ มาอยู่นี่เป็นเดือน หาหมายตกปลา บ่ได้เลยครับ ไปก็ปลาบ่กินครับจักมันเป็นน้ำหยังครับเหยื่อเฮาบ่เด็ดบ่หรือว่าปลามันบ่เข้าหรือจั่งใดบ่ฮู้ครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมีเวลาก็เลย ลองพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำนี่ลองเบิ่งครับ ก็คือสิอยู่ห่างจากบ้านเมียผมน่าจะประมาณ สิบกว่ากิโลครับ คนพื้นที่เพิ่นน่าสิฮ้องว่า อ่างเก็บน้ำ ห้วยม่วงคำดอยม่วงคำครับเออเออน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำดอยม่วงคำครับสำหรับอ่างนี่ผมบ่เคยมาตกปลาจักเทื่อครับพอดีเมื่อวานเนี่ยผมเปิด เอ่อ จี พี เอส ในโทรศัพท์นะครับ เปิดดาวเทียมพอ ก็เลย ลองมาสำรวจเบิ่งเมื่อวานนี่ครับพอดีมาเจอน้าคนหนึ่งมาตกปลาอยู่ เพิ่นก็ถามเพิ่นว่าไอ้ก็มันก็ตกได้อยู่ครับเพราะว่าเพิ่นก็มาตกประจำครับ แล้วก็คือเพิ่นเอารูปให้เบิ่งก็เป็นพวกปลานวลจันทร์ครับปลานวลจันทร์แว่นนะ ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมีปลาหยังแหน่แต่ว่าเบื้องต้นนี่ที่แน่มีปลานวลจันทร์ครับ มื้อนี้มีโอกาสมีเวลาก็เลยลองพาพี่พาน้องมาลอง เทศมาตกปลามานี่ลองเบิ่งครับเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องสิลืมผมซะก่อนนะนะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงสามสิบห้านาทีครับพี่น้องก็ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม กะเบ็ดกะมี หาคันนี่แหละครับสุดท้ายกินปลาคล้องครับมื้อนี้ก็มาตกปลาอ่างเก็บน้ำ สำหรับเหยื่อที่ผมใส่กะ นี่ครับเป็นสูตรเดิมสูตรเดียวที่ผมตกปลาคล้องแถวนวนครและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็คือมีส่วนผสมแค่สี่อย่าง มีลำระเบิด ปังมะขวิดปังไฟเขียวแล้วก็ปังขาวสี่อย่างแค่นั้นครับผม ส่วนตะกร้อที่ใส่กะ นี่นะครับ ตะกร้อ จิ๋วสองเส้นนี่แหละครับก็คือเบ็ดสองดวง ก็คือตะขอนี่ผมใส่ปนกันนะครับมันจะมีชินุ ศูนย์จุดแปด เบอร์หนึ่งและก็เบอร์สองครับพอดีมันปนกัน นะครับ เกี่ยวกับสีเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมส่วนหนึ่งแล้วก็ อีก ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ เกี่ยวด้วยกุ้งขาวครับเมื่อนี้ลองเอากุ้งขาวมาลองเบิ่งนี่ กุ้งขาวหมักซอสน้ำมันหอยครับ ก็คือสีเกี่ยวด้วยสองอย่างทั้งเม็ดโฟมและ ไอ้กุ้งขาวครับเมื่อนี้ก็มาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับผม ว่าจะมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่าหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา เดือนกว่าๆครับ มื่อนี้ก็รุ่นนักๆหน่อยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม เต็มแรงแห้งหมานมันแล้วครับพี่น้อง เป็นปลานวลจันทร์แว่นครับพี่น้องอันนี้กินกุ้งขาวด้วยพี่น้อง โอ้ เต็มแรกไม่ต้องรอนานครับผม ปลานวลจันทร์แว่นเก็บไว้ก่อนครับผม เต็มแรกมาแล้วไม่เหี้ยวแล้วครับ เดี๋ยวมาชมสภาพหมายโดยรวมกันก่อนครับพี่น้อง อันนี้คือสภาพนาหมายจุดที่ผมพาพี่พาน้องมาลงเบ็ดเนาะครับเนาะ ก็คืออ่างนี่มันบ่กว้างปานใดหรอกครับ เพราะว่าน้ำเบิ่งลักษณะแล้วน้ำลดลงค่อนข้างเยอะอยู่ครับ แต่หมายสวยครับ อยู่ท่ามกลางภูเขาเนี่ยโอ้ แค่บรรยากาศเนี่ยก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง นะครับสภาพ อ่างกับบ่กว้างปานใดครับ แต่สังเกตว่าน้ำลึกนะครับพี่น้องเพราะว่าผมขว้างเบ็ดลงนี่ สายจมสายย่อนค่อนข้างเยอะเลยครับ นะครับ แล้วก็มีป่าขึ้นน้ำเบ็ดนี่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ก็ได้มาแล้วแต้มหนึ่งกันมาตามรุ่นตามเชียร์ กันต่อครับพี่น้องว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่า สภาพไม้โดยรวมเท่ากับประมาณนี้ครับ โอ้ โอ้ ปลานวลจันทร์แต้มสองครับพี่น้อง เด็กแว้นแต้มสองโอ้ รอบนี้กิน เม็ดโฟมครับพี่น้อง ตัวแรกนะกิน กุ้งขาวตัวนี้กินเม็ดโฟมครับผม แต้มสองมาแล้วครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับ คันที่สองจากขวามือมีอาการพี่น้อง แต้มสามครับพี่น้อง ปลานวลจันทร์แว่นตามเคยครับผม อันนี้กินกุ้งขาวครับ โอ้แต่ว่าปลา อ่างนี่กินเบาขนาดครับดึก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 คืออย่างปลาน้อยนี่ครับกิน บอกอีกหนึ่งแต้มครับผมแฮตทริกแล้วมื้อนี้โอเคครับผมถือว่าร้อนแห้วแล้วครับ <laughs> คันสุดท้ายใส่มือสุดมีอาการครับพี่น้อง มาอีกแต้มพี่น้องแต้มสี่ครับผมตัวนี้ใหญ่กว่าหมูในจักหน่อยครับผม แต่ก็เป็นปลานวลจันทร์แว่นคือเก่าครับ เมื่อกี้เนี่ยเห็นสายย้อนๆนึกว่ามันมาอยู่ครับ แต่มันลอยสงสัยมันไหลย้อนครับ ขัดสายเป๋เกี่ยวสายเวทสี่คันนี่หมดเลยครับ โอ้ แต้มสี่มาแล้วครับพี่น้อง มันหมานครับผมลงกันต่อครับ คันสุดท้ายใส่มือซุปมีอากาศอย่างนี้พี่น้องไปเบิ่งครับ ปลานุ่นจันทร์ล้วนๆครับพี่น้องมาอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ ตัวนี้กินกุ้งขาวครับพี่น้องโอ้เอาเอา ไปอีกหนึ่งแต้มลุ้นกันต่อครับผม คันแรกพี่น้องคันแรก มีแต่ไส้นี่บ่พี่น้องไอ้ป่าได้ไหม โอ้อันนี้กินกุ้งขาวครับผม โอ้ นี่แต่ป่าแนวเดียวนี่บ่อ่างนี่ครับ ปลาอย่างอื่นบ่มีเลยบ่ปลานิลปลายี่สกปลาอย่างบ่มีเลยบ่ครับ บอกอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่คันสุดท้ายใส่มือมีอาการครับพี่น้อง โอ้ โอ้มีแต่ปลาแนวเดียวเลยพี่น้องเลย ปลาอย่างอื่นบ่มีบ่ครับนี่ กินอย่างนี้ โอ้ กินเม็ดโฟมครับโอ้ บ่มีปลาอย่างอื่นเลยบ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลานวลจันทร์แว่นนี่บ่ โอ้ ปลานิลปลาอย่างบ่มีเลยบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ ครับบวกอีกหนึ่งแต้มครับผม คันแรกใส่มือมีก่อนครับพี่น้อง โอ้ย ปลาแนวเดียวล้วนๆครับพี่น้อง ปลานวลจันทร์แว่นโอ้ ปลาตัวใหญ่ๆไส้ดีๆงามๆมันบ่มีเลยบ่ครับอ่างนี่ฮะ นี่กินเม็ดโฟมครับ กุ้งขาวบ่กิน บอกอีกหนึ่งแต้มเรื่องกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงก็อีกสี่สิบนาทีแล้วครับพี่น้อง ปรากฏว่าตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นมาเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาเลยครับ ส่วนปลาก็ มีชนิดเดียวล้วนๆเลยครับพี่น้องเป็นปลานวลจันทร์แว่นครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีปลาอย่างอื่นหรือเปล่าเนาะ ปลานิลปลายี่สก ปลาตะเพียนปลาอย่างบ่มีเลยบ่ครับ มีแต่ ปลานวลจันทร์แว่นล้วนๆเลยมื้อนี้เนี่ย ไส้ใหญ่ๆงามๆก็บ่มีให้ได้ลุ้นได้เสียวได้ตื่นเต้นได้บ่เนาะครับเนาะ ก็ เวลายัง เหลืออีกเยอะครับพี่น้องแต่ว่าอากาศตอนนี้โอ้โห ร้อนเอามากๆเลยครับพี่น้อง โอ้เย่เย่เย่ โอ้ร้อนเอาขนาดเลยช่วงนี้ ฝนกับตกจักเถื่อครับอยู่ลำปางบ้านเมียผมเนี่ยโอ้ฮ้อนเอาทุกวันเลย รอฝนตกกับตกจักเถื่อครับ ไก่ไปไก่มาอยู่ แต่เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลงานกันต่อใน บ่ายโมงกว่าๆเป็นต้นไปครับผมว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือจะมีไส้ดีๆงามๆหรือเปล่าในมื้อนี้ ไปลุ้นกันต่อครับผม คันแรกมีอาการครับพี่น้อง อีกแล้วครับท่านนวลจันทร์ครับผม ตัวนี้ใส่ดีกว่า ขึ้นมาแน่จังหน่อยครับผมโอ้ แนวเดียวล้วนๆพี่น้องเอ้ย ปลาอย่างอื่นบ่แวะเวียนมาหาเขาเลยมื้อนี้ ไปอีกหนึ่งแต้มครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนขนาดไหน ขนาดหมายังมาหา เลาะเล่นน้ำ <laughs> โอ้ร้อนคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปลงเล่นน้ำน้ำหมาซะบ่พี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ยร้อนเอ้าขนาดเลยโอ้สุดยอดครับผม โอ้เอาเอาเอารอลุ้นปลากันต่อครับผม ไส้เดียวกันล้วนๆเลยครับพี่น้อง โอ้ สงสัยเป็นป่าเพิ่นเอามาปล่อยไส้เดียวกันหมดเลยครับพี่น้องโอ้ ผมมีไส้ใหญ่ๆดีๆงามๆเนี่ยโอ้พอได้ตื่นเต้นเร้าใจเนี่ย ฮะ บ่อีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงก็อีกสิบนาทีครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่ามื้อนี้นี่ <laughs> บ่มีปลาอย่างอื่นเข้ามาป่นเลยครับ มีแต่ปลานวลจันทร์ไส้เดียวกันหมดแทบทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ไส้เดียวกันหมดเลย โอ้ปลาอย่างอื่นมันบ่มีเลยบ่หรือจังไดครับ น้ำคือทรงเหลึกอยู่มันสิบ่มีปลาอย่างอื่นเลยบ่ครับปลานิล ปลายี่สกปลาตะเพียนปลาอย่างนี้เพิ่นบ่ได้เอามาปล่อยเลยบ่หรือจังได โอ้ ปลาไส้เดียวกันล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตกกันต่ออีกสักพักครับ รอเบิ่งอีกสักพักก่อน เพราะว่าฮ้อนก็กลับไปก็จักสิไปเฮ็ดหยังครับ รอสักสี่ห้าโมงพุ่นละเดี๋ยวค่อยเก็บของกลับ ลองตกกันต่ออีกสักพักเพื่อสิ มีปลาอย่างอื่นเข้ามาแวะเวียนกินไปเท่าแน่นะครับ อยากเห็นหน้าปลาอย่างอื่นในเดี๋ยวนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ เห็นแต่ปลานวลจันทร์อย่างเดียวเลย อยากเห็นปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนอย่างซี่นะครับ อยากเห็นปลาชนิดอื่นเนี่ย ก็ต้องมาตามรุ่นกันต่อกับเวลาที่เหลือครับ ว่าจะมี ปลาอย่างอื่นมากินไปเท่าเพิ่มเติมหรือเปล่าในมื้อนี้ เรื่องกันต่อครับ คันสุดท้ายขวามือมีอาการครับพี่น้อง เข้าป่าสลายพี่น้องปลาอยู่บนน้องมัน หลุดไปจ้อย <laughs> พี่น้อง โอ้ยเสียงไหล เข้าป่าสลายมันตึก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 อยู่สักไหนหลุดไปจ้อยโอ้ย จังเป็นปลายังพี่น้อง ลุ้นกันใหม่ครับผม ตามหาปลาชนิดอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศตอนบ่ายสี่โมงกันครับพี่น้อง โอ้ แรงมาในค่อยยังชั่วหน่อยครับ รู้สึกเย็นขึ้นมาหน่อย นะครับ เพราะว่าสันเขื่อนฝั่งนี้มัน มีห่มไม้ห่มตอกเพิ่มขึ้นมาครับ แต่ตอนช่วงเช้าช่วงกลางวันนะโอ้ย ฮ้อนหิมตายครับนะ บรรยากาศ วิวเขา ทิวทัศน์สวยงามดีครับผม นะครับ แต่เสียอย่างเดียวป่ามีแต่ ปลาตัวนี้น้อยนะครับเนาะปลาใหญ่ๆจักไปใส่เบิด บ่แวะเวียนมากินไปเท่าเลย บรรยากาศยามแลงนี่เหมาะอยู่ครับพี่น้อง นั่งชิวๆอยู่คนเดียวเลยครับตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อกับเหยื่อสุดสุดท้ายครับพี่น้อง ผมเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ไปเมื่อกี้นี่ ว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่าในมื้อนี้ แต่ว่าบรรยากาศในสุดยอดครับผม ลุ้นกันต่อครับ นี่คันขวามือสุดมีอาการครับพี่น้อง บวกอีก หนึ่งแต้มยามแลงครับพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงเช้าฮอดยามแลง ปลาชนิดเดียวไส้เดียวกันล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาอย่างอื่นบ่มีเลยบ่ เสียงหลายครับ แต่ก็ยังดีครับดีกว่าแห้วอ่ะ บวกอีกหนึ่งแต้มครับผม สรุปมื้อนี้เฮานี่ได้แต่ปลานวลจันทร์แว่นล้วนๆเลยเนาะครับเนาะ น่าจะได้เกือบๆสิบตัวมั้งครับบ่แน่ใจว่าได้กี่ตัว แต่เป็นปลานวลจันทร์แว่นล้วนๆเลยครับปลาอย่างอื่นบ่มีแวะเวียนมาหาเฮาเลยมื้อนี้เนี่ย ก็บ่แน่ใจว่า อ่างนี่มีปลาอย่างแน่ครับเพราะว่ามื้อนี้ได้แต่ปลาชนิดเดียวเลย เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามาซ้ำนี่ก็อาจจะต้องย้ายจุดลงแล้วครับเพราะว่า รอบนี้เนี่ยผมมาลงช่วง กลางอ่างพอดีครับส่วนรอบหน้าเดี๋ยวสิ ลองไปลง มุมใดสักมุมลองเบิ่งครับลองเปลี่ยนจุดลงลองเบิ่งเพราะว่า มื้อนี้เนี่ยโอ้ ได้ปลาชนิดเดียวล้วนๆเลยครับ ตัวใหญ่ๆดีๆงามๆหรือปลาชนิดอื่นกับบ่มีแวะเวียนมาหาเราเลยมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ชมผลงานมื้อนี้ของเราก่อนครับผมว่าได้ กี่ตัวได้กี่แต้มอ่ะ เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ เดี๋ยวมาชมผลงานของเรามื้อนี้กันครับพี่น้อง ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน นี่ครับพี่น้องผลงานของเฮามื้อนี้ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ได้สิบเอ็ดแต้มสิบเอ็ดตัวพอดีครับพี่น้อง มีแต่ปลานวลจันทร์แว่นล้วนๆเลยครับพี่น้อง ผลงานโดยรวมเฮาก็ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะแต่สำหรับผลงานของเฮาก็ ถือว่ารอดแห้วอยู่ครับผมแต่เสียดายมัน ใส่แว่นไปหน่อยนะครับเนาะส่วนใส่ดีๆใส่งามๆหรือปลาชนิดอื่นบ่มีแวะเวียนมาหาเฮาเลยครับมื้อนี้นะ ถ้าหน้าท่านใดอยู่ใกล้อยากตามมาเฮ็ดมาลองหมายนี่ก็ เดี๋ยวผมสิปักหมุดมาให้ในคอมเมนต์คือเก่าเด้อครับเด้อส่วนปลาของผมเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้เอากลับนะครับเด้อผมปล่อยคืนไปหมดแล้ว เมื่อกี้นี่ ว่ากดถ่ายแล้วมันไปปล่อยปลาสุดท้ายลืมกดถ่ายครับแต่ว่าปลาปล่อยไปหมดแล้ว <laughs> กระทานหน้าท่านใดสิตามมาเทศมาลองหมายนี่ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดมาให้ในคอมเมนต์คือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ถ้าหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินด้วยครับเด้อเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าส่วนจะเป็นไม้ใดและที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ